สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนนะครับผม เรามาอยู่กับอีกหนึ่งอัปเดตตัวละครนะครับผมเรียกกันได้ว่าเป็นหนึ่งอัปเดตที่สำคัญมากๆเลยครับผมก็คือการ buff เดอะลีเจียนของเรานั่นเองนะครับผมเป็นการ buff ที่ผมว่าโหดขึ้นนะ โดยการมันจะเพิ่มเสียงตอนไล่แล้วก็ทำให้เราสามารถชิ่งห้าครั้งแล้วก็ตีล้มได้เลยนะครับผมเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นสักหน่อยหลังจากที่ไม่ได้จับกันมาอันเนิ่นนานพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ส่วนถ้ามีอะไรอัปเดตที่ผมไม่ได้พูดไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือผมรู้มาแค่นี้จริงๆเออก่อนอื่นนี่ครับผม แอดออนหลายๆอย่างมันก็โดนเปลี่ยนไปนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เปลี่ยนทั้งความสามารถครับผมเช่นอันนี้นะปกติมันจะเขียนว่าหัวใจดังทั่ว map ด้วยนะครับแต่ว่ามันเหมือนจะเอาออกไม่รู้ว่าเอาออกจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าในนี้มันไม่มีเขียนแล้วนะ แอดออนหลายๆอย่างมันก็โดนเอาเอาออกแล้วก็เปลี่ยนความสามารถไปนะผมเพิ่มความสามารถโอเคเท่าที่ผมอ่านดูผมจะเอาเซต แอดออนนี้ไปแล้วกันนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถชิ่งได้นานมากขึ้นนะผมผมจะลองไปชิ่งห้าครั้งดูนะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะจะพยายามใช้ความสามารถที่มันอัปเดตมาแล้วกันครับผมก็คือการชิ่งครั้งที่ห้าจะสามารถทำให้เราตีผู้รอดชีวิตนี่ล้มลงไปได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูเซตนี้กันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับผมไปจัดเลย โหแล้วดูด่านตอกแรมคินจุกเด็กตึงๆ <laughs> skin ผมนี่โอ้โห น่ารักเชียวโอเคผมเอาล็อกเครื่องมาเลยครับผม เขาก็น่าจะเกิดฝั่งล็อกเครื่องกันนั่นแหละผมว่านะ โอเคผมขอไปดูบ้านตัวนี้ดีกว่า น่าจะมีคนอยู่เอ้ยนี่ไงเม็ก เอ่อ แอดออนที่เราเอามานะผมที่เป็นขวดยามันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งวิ่ง สี่จุดหก นะผมจะทำให้เราวิ่งธรรมดาแบบไม่ได้เร็วมากเลยดูดิแต่ว่ามันจะทำให้เราอยู่ได้นานมากขึ้นนะผมข้อดีก็คือเราจะสามารถชิงได้ทั่ว map เลยนะ คนนี้น่าจะโดนก่อนหนึ่งที โอเค คนนี้มาต่อปะ พับไม้เปล่าเออพับไม้ก็กระโดดข้ามมาก่อนหนึ่งทีไง ไล่จิ้มก่อนครับผมกระโดดอุ้ยโอ้โหทำไมตีไม่โดนวะเนี่ย โอ้โหชิงไม่ได้เฉยเลยเมื่อกี้มันควรโดนนะแต่ว่ามันไปติดติดขอบหน้าต่างเฉยเลยเออแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โอเคนี่ครับผมเสียงเสียงเพลงตอนไล่ล่าก็มันเอาเรื่องนะ ผมว่าผมชอบแบบนี้นะเสียงแบบนี้มันดูแบบตื่นเต้นดีนะผมโอ้โหจุกเด็กปะเนี่ยคนนี้โดดเปล่าหลอกไฟมาโอ้โหแล้วโดดไปเลยไม่ไปไหนวะ เสียงมันอยู่ข้างล่างปะ เขาไปไหนวะเนี่ยทำไมไม่เห็นรอยเท้าอ่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยเลย นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ สเต็ปอะไรของเขาวะเนี่ย โอเคเขาจะจุกเด็กกับผมอ่ะคนเนี้ย จุกเด็กแบบนี้เรา <laughs> เราแย่แล้ว แล้วหลอกไฟเขาโดดจริงไปแล้วไงโอ้โหเขากะจะเล่นตรงนี้ทั้งวันเลยมั้งเนี่ย ผมไปดีกว่าผมไม่เล่นด้วยนะผมไม่เล่นด้วยแล้วถ้าจุกเด็กเนี่ย โอเคผมขอมาดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะไม่มีคนปั่นนะครับผมโอเคแล้วปล่อยตัวจุกเด็กไปก่อนเอาไว้ทีหลังนะครับผม ขอไปดูก่อนเฮ้ยเจอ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 แล้วขอชิ่งหน่อย จิ้มไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ชิ่ง ชิ่งเลยเฮ้ยรอรอพับไม้เหรอ ยัดอุ้ยโอ้โหไม่ถึง จะ <laughs> ได้ชิ่งสักทีไหมเนี่ยโอ้โห ตีไม่โดนสักทีครับบอก อุ้ยโอ้โหแล้วโดนเฉยโดนแบบขอบเขาเก้าเก้าไว้ด้วยว่ะคนนี้มันตึง คนนี้ตึงไงมีฮิวเก้าเก้าไว้ด้วยแล้วส่องไฟผมตาบอดอยู่ไหนวะตามเสียงอุ้ยหายโอ้โหเขาวิ่งสวนผมแบบนี้สเต็ปไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคขอเปิด skill เลย จิ้มไปก่อนนะชิ่งไปครับผมเขายังปั่นไฟตรงนี้เลยวะ โอเคเขายังปั่นไฟผมขอชิ่งก่อนแล้วกัน ชิ่งก่อน อุ้ยโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่ได้ชิ่งสักทีหรอกก็ต้องขอไปท่านผู้ชม โอ้โหแบบเขินเลยจังหวะนี้เขินเลย แล้วผมก็ ตียัดไงเออตีธรรมดาก็ได้วะอืม ขึ้นเสาไปก่อนนะ ไม่ได้ชิงสักที ตัวนี้ไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้เล่นนานมากแล้วก็ไม่ค่อยชินด้วยเดี๋ยวนี้ คือไม่ได้จับบ่อยก็อันนี้ดึงนะตีไม่ค่อยโดนมีคนปั่นหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะ ไม่มีนะผมไม่มีเครื่องไม่มีคนปั่นไม่ใช่ ไม่มีคนมาดึงแล้วโอเคมีคนมาดึง โอ้ผมจะชิงได้สักทีไหมเนี่ย ผมจะพยายามเพื่อทุกคนแล้วกันแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องไงเอาคนนี้เลยเฮ้ยรอพับไม้ แล้วผมก็ ตียัดแบบคมๆไปก่อนนะเพื่อนรอยัดไม้กับเราอ่ะ ขึ้นเสาครับผม เหมือนจะมีคนพยายามจะมาช่วยเพื่อนนะผมเห็นนะ ผมได้ยินเสียงผมเห็น โอเคนี่ไงรอยเท้ามา เราจะวิ่งไม่เร็วมากนะผมเพราะเราใส่แอดออนมานะเราจะวิ่งแบบปกติเลย สี่จุดหก คนนี้น่าจะวนยาวๆไม่เป็นไรครับผม เราอยู่ได้นานนะ เรานี่อึดทน พับออกไม่พับด้วยอ่าแบบนี้น่าจะโดนก่อนหนึ่งทีนะครับผมเจ็ดสิบสองเออ อยู่ไหนวะ เสียงไม่อยู่ใต้ดินโอเคมาผมจะพยายามชิ่งนะครับผม เฮ้ยคนนึงอยู่กลางแมปวะ โอเคเดี๋ยวผมไปชิ่งคนนี้ก่อนแล้วกัน ขอให้ตีโดนนะถ้าตีพลาดนี่คือเขินเลยนะ โอเคต่อครับผมตอนนี้เราชิงสองแล้วนะ เขาไปช่วยกันละ คนนี้ตรงนี้พอดี เฮ้ยจะจุกเด็กเหรอ จุกเด็กจริงปะเนี่ยโห จะตีได้ไหมเนี่ย จุกเด็กว่ะ แย่ละ น่าจะตีไม่ทันนะเนี่ยผมว่า โอเคน่าจะตีไม่ทันนะ แต่ว่าผมกั้นหน้าต่างไปแล้ว ทางตันนะเพื่อนทางตันนะ โอเคโดนตีไปก่อนหนึ่งทีเออไม่ได้ชิงห้าสักทีเดี๋ยวผมเนี่ย จะเล่นตรงนี้ว่ะหลอกไฟมาอ่ะเรียบร้อยตียาวๆมาก่อนหนึ่งทีละ โห ขึ้นเสาไว้ก่อน ผมจะได้ทำสักทีไหมเนี่ย โอเค ผมจะคุมเครื่องตรงกลางไว้ดีกว่าปะ ผมว่าเครื่องตรงกลางนี่คุมได้นะผมมีกระทืบเครื่องซาดาโกะด้วย กระทืบเครื่องแบบเร็วแรง นี่ครับผมผมจะคุมเครื่องสามเครื่องนี้แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูเครื่องข้างล่างนี้ก่อนผมว่าน่าจะมีคนปั่นแน่เลย นี่ไงมีคนปั่นจริงด้วย ใครเอ่ยน่าจะคนเดิมด้วยเปล่า หลอกไฟมาตีไปก่อนโอ้โหแล้วพับไปเลยไง <laughs> พับไปเลย โอเคไม่เป็นไร เราไล่คนนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวครับผม ยังไม่มีคนไปช่วยคนนั้นนะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน ยาวๆตรงนี้มีไม้แต่ว่าไม้ตัวนี้เล่นยากนะเพื่อน อ้าว แบบนี้ก็เรียบร้อยนะเออตียัดไปก่อนตียัดไปก่อนนะไปขึ้นเสาเราอะ เขาไปช่วยกันแล้วนะครับผมถึงเวลาที่ผมต้องลองชิงแล้ว โอเคพังไม้ก่อน ผมต้องไปพังเครื่องเอ่อบ้านใต้ดินหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคยังไม่มีคนมาปั่นนะผมได้ยิน เหมือนจะยังไม่มีใครขอทืบเครื่องไปก่อนแล้วกัน เครื่องนี้มันก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะ น่าจะมีคนไปช่วยแล้วปะ ยังไม่มีใครช่วยเลยเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูกันให้ได้ยินเสียงใครวิ่งมาเอาเมกจิ้มก่อนแล้วกัน มาต้องลองอีกรอบครับผม เราจะลองชิงอีกรอบนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเคคนนี้อยู่ใกล้กันอยู่ลากมาหาเพื่อนตรงนี้ไม่มีไม้ครับผม จิ้มไปก่อนไปต่อครับผม คนที่สองไปแล้วนะคนนี้น่าจะเป็นคนที่สาม อีกคนนึงยังไม่เห็นเลยวะอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวเราวิ่งมาหาเพื่อนด้วยเรียบร้อยแบบนี้ก็น่าจะชิงได้นะวิ่งติดหญ้าอีกคนเนี้ย โอเคครับผมเราชิงขึ้นมาข้างบนเลยครับผมคนนี้จะเป็นครั้งที่สี่นะ ครั้งที่สี่ อ้าวเรียบร้อยต่อไปเราจะตีทีเดียวล้มเราจะตีล้มเลยนะครับผม เออนี่ไงเราได้ใช้สักทีแล้วกว่าจะได้ใช้โอ้โห โอเคขึ้นเสาไปก่อนเท่ากับว่าถ้าเราฆ่าไปหนึ่งคนเราจะไม่สามารถทำได้นะใช่ปะ ถ้าเขาเลือกอยู่สามคนนี้เราจะชิงยากนิดนึงนะ ถ้าเขาไม่ฮิวก่อนก่อนนะเดี๋ยวผมจะพยายามคุมเครื่องบ้านใหญ่แล้วกัน ตรงไม่ดิตรงบ้านลอรี่ไม่ใช่บ้านใหญ่พูดผิดโอ้โห มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ว่ะ มีคนเนียนปั่นจนเสร็จไหน น่าจะอยู่ข้างล่างปะเฮ้ยเสียงอยู่ข้างบนโอเคฮิวกันอยู่นะครับผม มา ชิงหนึ่งแล้วก็ชิงสองครับผมไปเลยน่าจะบ้านเหลืองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เครื่องตอนนั้นเลย ถึงไหมวะน่าจะถึงนะครับผม เพราะว่าของเรานี่ชิงได้นานจัด นี่ไงอยู่สองคนแบบนี้ก็ เรียบร้อยนะไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขาจะรอโดดหน้าต่างนะผมเดี๋ยวต้องขึ้นไปก่อนโดดเปล่าเสียงโดดมีคนโดดนะครับผมโดดสองคน โอเคทันอยู่ โอเคทันอยู่มา มาคนนี้ต้องโดนผมขอตีหน่อยเออต่อไปเราจะตีเขาล้มแล้วนะครับผม มาขอจิ้มนะเรียบร้อยโอ้โห โคตรโหดอ่ะเอาจริง ห้องวีเลยแล้วกันเราต้องรีบตัดคนก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาปั่นไฟเหลือสามเครื่องแล้ว แต่ว่าผมถ้าถ้าผมคุมตรงกลางไว้เนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเครื่องตรงนี้มันติดกันนะครับผม เราสามารถคุมสามเครื่องนี้ได้โอเคมีคนลงไปช่วยวะ มีคนลงไปช่วยใครเอ่ย ผมต้องรีบฆ่าให้ให้ได้ก่อนสักหนึ่งคน ขอจิ้มก่อนเลยแล้วกันเออจิ้มก่อน แล้วก็จิ้มต่อไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยวะที่ไหนวะอยู่สักไกลเลยบ้านนึงเดี๋ยวผมเอาคนนี้แล้วกันเอาคนนี้เลยครับผมเขาวิ่งไปทำไมวะตรงนั้นอะ ผมจำได้ว่าคนนี้มี perk เดียวนะเหมือนจะจุติมาด้วยนะคนเนี้ย โอเคคนนี้ตายอย่างวะโอเคตายแล้วนะครับผม เครื่องนี้มีคนปั่นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าปั่นก็ไม่เป็นไรครับผม เหมือนจะยังไม่มีเสียงคนปั่นไฟนะครับผม โอเค เราไปคุมตรงกลางเลยดีกว่า เครื่องขอบๆนะเราปล่อยให้เขาปั่นไปเลยก็ได้นะเพราะว่ายังไงเราก็มีกระทืบเครื่องของซาดาโกะอยู่แล้วมันลดเร็วอยู่แล้ว เราจะคุมตรงนี้เลยแล้วกัน เหมือนจะเนียนนะ เหมือนจะเล่นเนียนโอเคเขาปั่นอยู่ตรงนั้นว่ะ ตรงนี้ยังไม่มีใครปั่นเดี๋ยวผมควรจะเดินไปดูปะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมควรเดินไปดูดีกว่ายังไงก็หาไม่เจอแล้วอ่ะตอนนี้เขาเล่นเนียนแล้วนะ เขาเริ่มเล่นเนียนกันแล้ว ไม่โชว์ตัวกันแล้ว เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้ โอเครอยเท้าครับผมชิ่งเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนโอ้โอเคมา เจอก่อนจิ้มไปก่อนหนึ่งทีเออโหอันนี้หัวใจไม่เต้นเลย เอาคนนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดนู่นไงเขาพังทำเครื่องระเบิดครับเปล่า อุ้ยโอ้โหเรามาพับตอนนี้มีคนอยู่ขอบแมปมาน่ะ โอเคปล่อยไปก่อนแล้วกัน มีคนอยู่ขอบแมปนะครับผมน่าจะนั่งฮิวอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ คนนี้จะจุกเด็กอีกแล้วเหรอ โอ้โหขยันจุกเด็กเนาะคนเนี้ย หรือว่าเขาเอาด่านมาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดู เออดีเลย จุกเด็กยาวๆบอกเลยยาวๆผมจะไล่ไงเดี๋ยวผมไล่จุกเด็กไม่ค่อยเก่งซะด้วยไง แล้วโดดแบบนี้แล้วก็ลงไปโดดข้างล่างต่อใช่ปะ <laughs> บอกเลยยาวๆแต่ไม่เป็นไรครับผมเราไม่รีบนะ อุ้ยโดดจริงด้วยวะนึกว่าจะไม่โดด ไม่มองหลังเลยวิ่งไม่มองหลังเลยเลย โอเค ไม่เป็นไรครับผมเราไม่เสียหายนะเพราะเราคุมตรงกลางได้เดี๋ยวผมขอเปิด skill ไล่ตีเขาเล่นๆดีกว่าปะ โอเค <laughs> เขาจะจู๊กเด็กยาวๆนะผมขอเปิด skill ไล่เล่นดีกว่า ยังไงเราก็ต้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงเราไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว โอเค จิ้มเล่นก่อนต่อให้เขาจะโดนจิ้มแล้วก็ตาม โอเค เขาจะยาวๆเลยตรงเนี้ยเอ้ยตายยากเฉยเลยอะไรของเขาเนี่ยผมเปิด skill อยู่นะ กดตายยากเฉยเลยงง โอเคลงมาข้างล่างนี่ต้องโดนผมมาเนี่ย วิ่งลายแบบนี้อ่ะเรียบร้อยนะ ผมว่าผมทันนะเนี่ยเขาโดดหน้าต่างไม่ทัน อุ้ยไปไหนวะอุ้ยโห step อะไรวะเนี่ย step อะไรก่อนมานี่มาจุกเด็กก่อนเราอะ <laughs> จุกเด็กก่อนเราอะขึ้นต่อไปก่อนนะ โอเค เขาน่าจะเริ่มมาปั่นแล้วใช่ปะเครื่องกลางถนนนี้ว่าผมผมว่ามีแน่นอน นี่ไงมีคนมาปั่นด้วย ขอทืบก่อน ไม่เป็นไรเรามีทืบเครื่องแรง ทืบแรงมากๆเออบอกเลย อยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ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 ผมเจอนะทำเป็นไม่เห็นอยู่หลังต้นไม้นะผม ไปไหนวะ อุ้ยหายเฉยอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยทุกคนเห็นเหมือนผมปะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเอาซาเนียนเลยเอาซาเนียนเลยหลังพุ่ม ขอชิงต่อครับผม เขาจะอยู่ตรงนี้ปะวะไม่อยู่ซะด้วย ไปไหนวะเนี่ย โอ้โหหายเฉย เออเต้นเต้นเต้นหัวใจเต้นโอ้โหอยู่บนนู้นเลยเหรอ แล้วอยู่ซะไกลไงอยู่ซะไกลไงผมผ่านคนนี้ไปก่อน ทันไหมเนี่ยผมว่าไม่ทันนะเนี่ย โอ้โหไม่น่าทันคอเด็ดโอ้โหไม่ทันจริงละ โอเค เดินตีไปก่อนยังไงเขาก็เจ็บแล้วนะครับผมเอ้านั่งฮิวเฉยเลย อะไรของเขาเนี่ย ตอนนี้ก็คอเด็ดก็ตายแล้วนะครับผม เฟสสามแล้ว เขาปั่นไฟไม่ได้นะครับผมตอนนี้คือผมคุมเครื่องไว้หมดแล้ว โอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงใครเอ่ยอยู่ไหนวะเจ็บอยู่ได้แล้วเนี่ยอ่าเรียบร้อยเออจิ้มไปก่อนอีกคนนึงอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะเอ้ยขอบแมปโอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็น อยู่ขอบแมปนี่เอง หลอกไฟมา จิ้มไปก่อนมาเรียบร้อย จะจู๊เด็กอีกแล้วคนเนี้ยขยันจู๊เด็กซะด้วย มาผมต้องปล่อยแห่ว่ะผมชิงเขาไม่ได้ อ่ะเรียบร้อย <laughs> ไม่ให้จู๊เด็กนะเพื่อนเออลงไปก่อน ปัญหาคือจะไปหาอีกคนนึงให้ยังไงให้เจอก่อนคนนี้เขายิ่งเนียนอยู่ด้วยนะ แต่ยังไงเขาก็ปั่นไฟไม่ได้อยู่แล้วนะผม บอกแล้วว่าถ้าปั่นไฟไม่ดูก็จะโดนคุมเครื่องแบบนี้นะ ถ้าใครสายเซอร์ก็พยายามปั่นไฟ <laughs> อย่าให้เขาคุมได้แล้วกันนะครับผมปั่นไล่จากกลางไปนะ เอ้ยรอยเท้า รอยเท้ามาแถวนี้นะไปไหนวะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเนียนนะคนเนี้ยเนียนมาก เออจิ้มไปก่อนแล้วผมก็ จิ้มอีกทีจะเจ็ดสิบสองเหรอ ติ๊กไฟฉายเจ็ดสิบสองว่ะอุ้ยติ๊กไฟฉายด้วยใจเย็นนะเพื่อนหลอกไฟมา ใจเย็นตายยากหรือเปล่า ตายยากหรือเปล่าผมหลอกไง ผมหลอกหลอกไปหลอกมาอ่ะเรียบร้อยเออทันอยู่ <laughs> เป็นไงเจอแบบ step แบบมั่วๆไง ขึ้นไปก่อนเพื่อนหาคนนึงก่อนอยู่ไหนวะน่าจะอยู่ข้างข้างข้างหน้าหรือเปล่า เพราะตอนผมอุ้มมาผมได้ยินเสียงคานไป นี่ไงอยู่ตรงนี้จริงด้วย โอเค จบเกม จี จี ผมว่าอัปเดตนี้ผมว่าเป็นการ buff ที่สำคัญของ The Legion เลยนะผมทำให้มันน่าเล่นขึ้นแล้วก็ทำให้โหดขึ้นด้วยนะปกตินี่จะชิ่งแล้วก็ต้องปล่อยแห่เพื่อมาตีปกตินะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบชิ่งสี่แล้วก็ครั้งที่ห้าก็คือตีล้มเลยโคตรดีเออบอกให้ <laughs> ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้